สวัสดีครับผม ป๋ามาเยียะกับข้าวผมแล้วครับ วันนี้เป๋นแก๋งบ่าหนุนครับ อยากกิ๋นแก๋งบ่าหนุนเนาะ ครับ แก๋งบ่าหนุนใส่ป๋าแห้งใส่ผักหละครับผม แก๋งแบบเป๋นอาหารเหนือเนาะ โอเคครับ ลงมือทำเลยครับผม เดี๋ยวต๋ำน้ำพริกก่อนเนาะ ต๋ำน้ำพริกก่อน โอ้โห เกลือหลายไป ตักออกหน่อยครับผม โอเค ประมาณนี้ ใส่เกลือครับผม พริกแห้งครับ ต๋ำก่อน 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 พริกนี่มันเหนียวครับ เดี๋ยวตะไคร้ใส่ไปหน่อยครับ ใส่กระเทียมครับผม หอมแดงครับ กะปิครับผม ก็ใส่ป๋าทูครับผม ป๋าทูลาบ ป๋าทูสับครับ ใส่แล้วน้ำแก๋งมันจะได้หอมๆ ครับ ต๋อนนี้น้ำก็ฮ้อนแล้วครับผม ใส่รสดีเลยครับผม นี่ ถูกไหม ประมาณนี้ครับ อ๋อ อันนี้เป๋นขนุนครับ นี่ สับเรียบร้อย โอเค มา ฟาบ อันนี้เป๋นน้ำต้มป๋าเด้อ ต้มป๋าแห้งครับ นี่ ใส่น้ำพริกไปเลยครับผม น้ำพริกน้ำปลา โอ้ ล้างครกให้หน่อย ปุ้ม ปลาแห้งใส่ลงไปเลยครับผม อันนี้ใจ๊เป๋นป๋าบ้วงเน่อ ป๋ามันสุกเรียบร้อยครับผม เอาขนุนใส่ลงไปครับ เอาขนุนใส่ลงไปครับผม นี่ครับ รอจ๋นขนุนเปื่อยไปเลยครับผม นี่ ขั้นตอนนี้ รอหื้อมันสุกไปเลย เดี๋ยวค่อยมาใส่ผักใส่หยังครับผม ต้มทิ้งไว้ ปิดฝาครับ ปึ้ง โอ้ ฮ้อนๆ เลยครับผม โอ้ ตอนนี้ขนุนก็สุกเรียบร้อยครับ เอามะเขือส้มลงไปครับ มะเขือเทศเนาะ เอาชะอมลงไปครับ นี่สองมัด แล้วก็ใบชะพลูครับ ใส่ไปเลย โอ้ หอม หอมชะอมครับ รอสัก 3 นาทีครับผม รอหื้อผักละสุกนะ อ่ะ ปิดฝาแหมกำ อ่ะ 3 นาทีผ่านไปครับ นี่ แกงขนุนอ่อน ปรุงรสครับผม ใส่น้ำปลาร้าครับ ผงนัวครับผม หม้อมันใหญ่ ซวกน้ำป๋าไปหน้อยนึ่ง นี่ แกงขนุนครับผม ผักหาย <laughs> ผักละครับผม ผักละ ผักละ ป๊าด ยาวคัก โอ้ ฮ้อน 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 แก๋งขนุนนี่ต้องใส่ครับผม ชะอมนะ กับชะพลูครับ นี่ครับ หน้าต๋าแก๋งขนุนฮ้อนๆ เลยครับผม มาครับ ยำหน่อส้มครับ จัดไปแหมเมนูเนาะ เป๋นหน่อไม้ดอง เอาไปต้มเรียบร้อยครับผมเนี่ย เปรี้ยวก๋ำลังพอดีครับ ใส่เกลือครับผม มีพริกกับกระเทียมตี้เอาไปย่างไฟครับ โอ้ เอาหน่อไม้ดองลงไปเลยครับผม สูตรนี้ใส่แต่น้ำปลาร้าเลยครับผม ใส่น้ำปลาร้าครับ ฟับ เอากระเทียมไปเจียวครับ
กระเทียมหอมแล้ว
ใส่ลงไปครับผม โอเค ประมาณนี้ครับผม ใส่ผักครับ ใบแมงลักครับผม หรือว่าใบก้อมก่อเนาะ ใส่ผักชีไปตวยครับ ใส่หลายหอมหลาย ประมาณนี้ก่อน
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ปรุงรสก็ใส่แต่ชูรสพอครับ หอมขนาด โอเค
ตักเลยครับผม ป๊าบ นี่ครับผม หน้าต๋ายำหน่อดอง หน่อไม้ส้ม ป๋านิลยังบ่ได้ทอดเลยครับผม มาครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ แกงขนุนอ่อน นี่ และนี่เป๋นยำหน่อส้มครับ <coughs> กิ๋นกับผักเหียน้อยครับ นี่เป๋นป๋านิลทอดครับผม โอเค ก็มีประมาณนี้ครับ มาครับผม กิ๋นข้าวครับ แก๋งบะหนุนอ่อน แก๋งบะหนุนอ่อนกับยำหน่อส้มครับ ยำหน่อส้ม ปลานิลทอด เข้าท่าครับ โอ้ ยำหน่อไม้ดองนี่ก็ลำครับ ครบแล้ว เผ็ดเอาละครับ แก๋งบะหนุนก้นตังนะ ของมักครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป๋นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะนั่งกิ๋นไปเรื่อยๆ ครับผม ข้าวเหนียวจะหมดแล้วครับผม ไว้ปะกั๋นคลิปต่อไป ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ